สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการจะนะเพื่อความมั่นคงของประเทศไทยวันนี้พบกันครับวันอังคารที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2568 วันนี้เรายังอยู่ในช่วงของสงกรานต์กันอยู่นะครับยังคงเป็นวันหยุดต่อเนื่องกันอยู่ ท่านผู้ชมครับพูดถึงเศรษฐกิจในจังหวัดทางภาคใต้นี่ยางพารา ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้หลักให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดทางภาคใต้ ปรากฏวันนี้ครับราคายางตกต่ำมา10 กว่าบาท ก็วันนี้เราได้เสียงโอดครวญจากบรรดาพี่น้องชาวสวนยางเพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ราคายางก็ตกต่ำที่ดังที่สุดก็คือวันนี้ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยครับท่านออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ โดยวันนี้ท่านชวนหลีกภัยครับอดีตรัฐมนตรีบอกว่าท่านได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวสวนยางจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่พึ่งพายางพาราเป็นรายได้หลัก ได้แสดงความห่วงใยและกังวลต่อภาระที่ตกอยู่กับเกษตรกร คุณชวนท่านชวนเองก็เลยมีการต่อสายตรงไปถามข้อมูลจากทางคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไปถามข้อมูลจาก คุณเพิก เลิศวังพงศ์ ประธานคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย เพื่อขอให้เร่งดำเนินการอย่างเป็นระบบในการคลี่คลายปัญหายางพาราตกต่ำโดยเร็ว ท่านชวนสงสัยครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมราคายางพารามันถึงตกต่ำมากขนาดนี้ท่านรับสื่อร้องเรียนมาเดี๋ยวเราจะไปตรวจทานข้อมูลเรื่องของราคายางพาราตกต่ำในช่วงนี้ว่าเป็นเพราะอะไรไปพูดคุยกับนายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยดร.อุทัยสอนหลักทรัพย์ครับอยู่ในสายกันท่านผู้ชมแล้วนะครับดร.อุทัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธรรมศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยนะครับช่วงสงกรานต์ท่านดร.อุทัยครับขอบคุณท่านมากนะครับให้เกียรติทางรายการอีกครั้งครับท่านครับ
เช่นกันครับ ขอบคุณครับ ครับผม
ท่านชวนหลีกภัยอดีตรัฐมนตรีออกมาตั้งคำถามดังๆครับท่านดร.อุทัย ว่ายางพารามันตกต่ำเพราะอะไรพวกท่านได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวสวนยางจำนวนมากเลย ก็ตั้งคำถามนี้ไปยังดร.อุทัยครับเกิดอะไรขึ้นครับกับยางพาราในบ้านเราขณะนี้ครับดร.อุทัยครับ
คือก่อนอื่นผมขอเรียนให้ ผู้ฟังทางบ้านได้รับทราบนะครับว่า
ครับ
ปัญหา การเมืองปัญหาระหว่างประเทศ นะฮะมัน ตอนนี้มันวุ่นวายทรัมป์ขึ้นภาษีจีนไม่ยอมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
และอีกประการหนึ่งนะครับ น้ำมันก็ บาเรน มันต่ำลงครับ
ครับ
ราคามันถูกลงยางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ยางเทียมเนี่ย
ครับ
มันถูกกว่ายางธรรมชาตินะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วก็มันเป็นปัญหา
อ๋อ
ซึ่งผมว่าพูดกันตรงๆคุณธรรมศักดิ์นะฮะ
ครับ
ผมได้ทำหนังสือไป3 ฉบับไปถึงกนย.มั่งถึงรัฐมนตรีว่าการเกษตรมั่ง
ครับ
ก็ไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรผมคาดการณ์ไว้ก่อนแล้วเพราะหนังสือของผมว่า
อืม
ไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะผมคาดคะเนว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นแน่นอน
โอ้ ครับ ครับ
คุณธรรมศักดิ์เชื่อไหมครับว่าราคายางเนี่ย
อา
เมื่อวันที่8 เมษายนเนี่ยครับ
ครับ
ลดลง10 เกือบ 11 บาทนะฮะแต่วัน
10 กว่า อื้อฮือครับ
นะฮะเพราะวันที่4เริ่มวันที่4ราคามัน65
ครับ
บาท 65 สตางค์
ครับ
5 6 7นี่หยุด นะฮะหยุดการซื้อวันที่8เนี่ย เหลือเพียง เหลือวันที่8นี่เหลือเพียง56 บาทเท่านั้นเอง
อืม
น้ำยางสดนะฮะ
ครับ
10 กว่าบาทนี่มันตกใจหมดนะพี่น้องเกษตรกรนะฮะเพราะว่า
หายไปเลย ครับ
มันลดเหมือนกันหมดแต่ต่างประเทศเนี่ยมันได้ลดเพราะว่ามีการซื้อขายล่วงหน้าไว้แล้ว
อ๋อครับ
ทำไมไม่ใช้กฎหมาย
อืม
พรบควบคุมยางซึ่งมีอยู่แล้วผมก็ทำหนังสือไปถึง
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนั่นนะครับ
นฤมลภิญโญสินวัฒน์
ว่าให้เอา
ครับ
พระราชบัญญัติการยางแห่ง พระราชบัญญัติ ควบคุมยางปี 2502 ออกมาใช้
ครับ
นะครับเพื่อจะควบคุมราคา แล้วราคาในประกาศกันโอ้ผมมองดูแล้วมัน
อืม เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ประกาศให้ยางพาราเป็นสินค้าในการควบคุมแล้วใช่ไหมครับดร.อุทัยครับ
น่า นั่น ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
ก็เขามีอยู่ในกฎหมายอยู่แล้วฮะ
ครับ
ทั้งกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกระทรวงเกษตรมีพรบควบคุมยางนี่กำกับคนออกใบอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
น่าจะมาใช้เพราะไม่มีการประชุมกันเลย
อืม
นะอันนี้ผมเป็นสิ่งที่ นั่นเพราะว่าไงๆผมว่าพ่อค้าซื้อขายล่วงหน้าแล้วอ่ะ
ครับ
มันกำหนดราคาอยู่แล้วแล้วมันลดลง10 บาทขึ้นไป เนี่ยมัน ต้องใช้วิธีการบางสิ่งบางอย่าง
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะว่าต้องมีธรรมาภิบาลพอสมควรนะครับเรื่องนี้
ครับ นั่นคือสาระในหนังสือ3ฉบับที่ดร.อุทัยมีไปถึงรัฐมนตรีเกษตรไปถึงการยางแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทีนี้พอสถานการณ์มาเป็นอย่างนี้ท่านชวนก็ออกมากระทุ้งอีกรอบหนึ่งท่านห่วงใยมากเพราะตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วแต่ราคายางมันยังตก10กว่าบาทนี่ ปัจจัยส่วนหนึ่งเป็นเพราะพฤติกรรมของผู้ประกอบการรายใหญ่มีส่วนไหมครับในการกดราคารับซื้อครับดร.อุทัยครับ
ผมว่าราคากลางเนี่ย มันตั้งอยู่ทำไมมันต่ำลงทันทีอะฮะ
อืม
ทั้งนี้รู้ว่าพ่อค้าเนี่ยขายล่วงหน้าไปแล้ว
ครับ
ส่วนพ่อค้าเนี่ยต้องฉวยโอกาสนะฮะผมว่าบางครั้งเนี่ยเอา กรณี สหรัฐขึ้นภาษี
อืม
นะฮะ
ครับ
นะแล้วก็จีนครับจีนก็ ไม่ยอมทำตามอะไรเหล่านี้
ครับ
นะครับแต่ก็อย่างนั้นไอ้นี่มันก็ ขยายเวลาไปตั้ง90 วันนะแต่ว่า
90 วันใช่ครับ ราคามันควรจะขึ้นใช่ไหมครับ90วันเนี่ยขยายเวลาไปเนี่ย
ทีนี้เราต้องทำงานล่วงหน้านะคุณธรรมศักดิ์ไม่ใช่ว่าเรามาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากัน
ครับ อืม
เพราะในฐานะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยตามมาตรา 5เนี่ย
ครับ
มีตำแหน่งนี้โดยตรงเลยนะที่จะดูแลเรื่องพระราชบัญญัติควบคุมยางผมว่าสำคัญมากตอนนี้ไม่ควรจะเอาออกมาใช้
ครับ
เป็นกี่ปีแล้วหลายปีแล้วเนี่ยยังไม่เคยประชุมเลยนะครับ
อืม
สมัยผมเคยเป็นอยู่เนี่ย ผมเป็น3 สมัย
ครับ
นะฮะ3 สมัยเราประชุม2 ครั้งคุณเชื่อไหมครับ
ครับ
6 ปีเนี่ยประชุม2 ครั้งแล้วมันจะไปได้ประโยชน์อะไรพระราชบัญญัติออกมาแล้ว
อืม ครับ
งั้นหนังสือที่ผมทำถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและประธานกนย.เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วทั้ง3 ฉบับเนี่ย
ครับ
มันชัดเจนว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ถ้ามันไม่ได้ก็ให้ผู้ประกอบการช่วยดูด้วยให้นักวิชาการช่วยดูด้วยให้ทุกคนช่วยดูด้วย
อืม ครับ
ไม่ใช่ฟังผมอย่างเดียวครับ
ครับ
ไอ้นี่เป็นเสียงสะท้อนจาก เกษตรกรและผู้นำเกษตรกร
อืม
คณะกรรมการสมาคมสหพันธ์ครับ
ครับ
เราก็ต้องรับฟังกันบ้าง
ครับ
ทีนี้ผมว่าไม่เห็นกระดิกกันเลยเนี่ยฮะ
อืมดร.
แล้วไม่ได้เอาพรบควบคุมยางออกมาใช้แล้วโดยเฉพาะในพรบควบคุมยางเนี่ย
อุทัย ครับ
ปี 42 ปี 58 นี่เราตั้งพรบการยางแห่งประเทศไทยปี 58 ปรากฏว่า
ครับ
ผู้ว่าการยาง ไม่ได้ไปเป็นกรรมการ
อืม
ผมเรียกร้องมานานแล้วต้องให้เขาไปเป็นเพราะว่า เพราะผู้ในการ ผู้ว่าการยางเนี่ยเขามีบทบาทสำคัญ
ครับ
แต่ เขาไปเอาผู้ในการกสยฮะปี 2503นู่น
ครับ
นะครับ มันพรบฉบับเก่านะ
ครับ
เป็นพอตั้งพรบควบคุมยางไป
อืม
พอตั้งพรบการยางแห่งประเทศไทยชื่อก็ตกไปสิครับ
ครับ
ขอก่อนมีผอ.อสยผอ.
อา
กยท
ครับ
แต่ไม่มีชื่อตอนนี้
ครับ
ทำไมไม่รีบทำงานแค่นี้ยังทำไม่ได้ตั้ง10 ปีแล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นผมว่าเรื่องนี้มัน ผมนำเสนอทั้ง3 ฉบับแล้วลองแก้ไขดูก็ได้ฮะ
ครับ เอาบทบาทกยทในความเห็นดร.อุทัยเนี่ยต้องจัดชุดมาติดตามมาประเมินสถานการณ์มาติดตามแก้ปัญหาเรื่องนี้ระยะสั้นระยะยาวต้องทำอะไรบ้างครับดร.อุทัยครับ
คือระยะสั้นตอนนี้เราต้องดูเหตุการณ์บ้านเมืองก่อนครับ
อืม
แล้ว ราคายาง ราคายางที่ ราคายางเทียมเนี่ยมันตกต่ำขนาดนี้ไอ้เราก็แก้ไขไม่ได้
ครับ
แต่เราต้องหันมาใช้ ผลิตภัณฑ์ภายในประเทศพอหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ในประเทศให้มากขึ้นเรามาทำมากขึ้น มันก็เกิดปัญหาว่าเงินเซฟไม่ได้อีก
อืม
ผมก็ทำหนังสือท้วงติงไปแล้วว่า ถ้าเราจะ รัฐบาลจะลดเงินเซฟ
อืม
จะให้ทำผลิตภัณฑ์ภายในประเทศให้มากๆอย่างนั้นไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ขายออกไปแล้วเงินได้เนี่ยงบประมาณเนี่ย
ครับ
งบประมาณควรจะตัดส่วนหนึ่ง มาให้แก่ การยางแห่งประเทศไทย
ครับ
เพราะมันเงินเซ็ตลดเนี่ยเราก็เอาภาษีนั่นแหละแต่จะไปกระทบกระเทือนผู้ประกอบการเขานะครับ
ครับ
เอาภาษีส่วนหนึ่งถ้ามาเลเซียเขาเอา 1% มาพัฒนาระบบยางเนี่ยแทนเงินเซต
ครับ
ทำไมเราไม่ทำตามเขา
อืม
นะฮะ แล้วเราต้องดูครับว่าเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างเงี้ยประเทศไทยต้องเจรจากับสหรัฐนะ
ครับ
เราอาจจะร่วมมือกับสหรัฐทำอุตสาหกรรมเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำแล้วก็ส่งเข้าให้เขาเพื่อ
อืม ครับ
ภาษีมันจะได้ ไม่ถูก กดภาษีตั้ง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ครับ
อันเนี้ยเราต้องจับมือกับทางสหรัฐแล้วก็ต้องระวังจีนด้วยเพราะจีนเขาทำมานานแล้ว
อืม
อย่างนั้นมันทั้งสองฝ่ายเนี่ย รัฐบาลจะต้องดูให้ดีฮะเรื่องยาง
ครับ
ระหว่างประเทศจีนกับสหรัฐนะครับอันนั้นผมว่า มันก็เป็นการช่วยอย่าไปตระหนกมากนักไม่ใช่ว่า เรายางเนี่ยไงมันก็ไม่พอใช้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ งั้นเราต้อง รักษาเสถียรภาพให้มันดีกว่านี้ครับไม่ใช่ปล่อยกันเลยตามเลยดูทั้งเรื่องเงินเฟ้อดูทั้งเรื่องการผิดภายในประเทศดูเรื่องภาษีดูทั้ง ปัญหาบ้านเมืองนะครับ
ครับ
อะไรเหล่านี้ฮะมันควบคู่กันไปครับ
ครับมีข่าวว่าตอนนี้บริษัทที่รับซื้อยางเขาจะซื้อเฉพาะช่วงที่มีคำสั่งซื้อไม่กล้าที่จะซื้อไปตุนสต็อกเอาไว้ เนื่องจากว่ารอความชัดเจนภาษีทรัมป์จะออกมาเป็นยังไงแล้วก็วันนี้ยืดเวลาไปอีก90วันเนี่ย คือตอนที่เขาทุบราคาลงมามันลงดิ่งเลยอย่างที่ดร.อุทัยบอกว่า10กว่าบาทแต่พอมันจะขึ้นเนี่ยมันนานเหลือเกินกว่าจะขึ้นมาสักบาท2บาทเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้มีคำถามเรื่องนี้ตามมาว่า กยท.ก็ดีจะต้องใช้บทบาทในกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยไปทำอะไรบ้างไหมครับต้องทุบอะไรบ้างไหมครับดร.อุทัยครับเรื่องนี้ครับ
คือตอนนี้นะฮะผมเรียนนิดนึงว่า กยท.เขาก็พยายามจะเดินให้มันถูกต้อง นั่นแล้วสิ่งที่กยท.ควรจะทำอย่างยิ่งก็คือนี้ คือต้อง ราคากลางยางเนี่ย เราประกาศเองนะครับลดฮวบลงมานะวันที่4ถึงที่8เนี่ยวันที่8เนี่ยฮะเราทำเองอย่างนั้นผมว่าตรงนี้ต้องระวังฮะการประกาศราคายางเพราะว่าเราต้องราคากลางนี่เราต้อง ให้มั่นใจแล้วเราจะไป ประกาศเนี่ยอย่าไปกระโดดมากนะ
ครับ
ฮะที่ผมสังเกตดูมันทำให้ทุกคนตระหนกตกใจกันหมดแล้วก็โดยเฉพาะพ่อค้านี่ก็ บางคนก็ฉวยโอกาสนะเป็นธรรมดานะฮะกำไรนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ขอให้พ่อค้าเนี่ย จงมีธรรมาภิบาลบ้างครับว่าอย่ากดราคา
อืม อืม
พี่น้องเกษตรกรเพราะยังไงผมก็รู้ว่าพ่อค้าเนี่ยขายล่วงหน้าไว้เป็นหลายเดือนแล้วนะฮะ
ครับ
น่าจะต้อง ให้นั่น แล้วก็การรักษาเสถียรภาพราคายางเนี่ย ผมว่าเราก็เดินมาถูกแล้ว
อืม
ในการที่ เราจะต้อง ผลิตภัณฑ์ในประเทศให้มาก
ครับ
แต่สิ่งที่จะต้องเดินให้ได้ที่สุด
คือ
ขนาดนี้ที่ผมเห็นว่ารัฐบาลควรทำกยท.รัฐบาลควรทำอย่างยิ่งคือเอาพรบควบคุมยาง ออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ไม่ได้ประชุมกันเลยเนี่ยขณะเนี้ย
ครับ
มันไม่เราไปมีไว้ทำไมพรบควบคุมยางนี่เป็นคนที่ออกใบ
อืม
ออกอนุญาตใบซื้อขายยาง
ครับ
ดูราคายางหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับเอาพรบควบคุมยางกับกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์เอามา พรบของกระทรวงพาณิชย์เอามา ลองทบทวนดูว่าเราจะทำยังไงต่อการดำเนินงานเพราะพรบเขาเขียนไว้ดีแล้ว
อืม ครับ ครับ
เราออกมาทบทวนใช้แล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ไม่เคยประชุมเลยไม่เคยเรียกกรรมการประชุมแล้วไม่มีกรรมการด้วยก็กรรมการที่
อืม อืม
โดยตำแหน่งมันก็มีอยู่แล้วเอามาประชุม
ครับ
ถึงประชุมสำเร็จไม่สำเร็จก็หาข้อมูลแล้วเอา
อืม
ข้อมูลดิบจากเกษตรกรหรือคนที่ร้องเรียนมาเอามาช่วยหรือ
ครับ
พ่อค้าเนี่ยให้เขามามีบทบาทในการที่เขามาช่วยคิดช่วยทำกัน
ครับ ครับ
ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยผมว่ามันจะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงเอาพรบที่เรามีอยู่ในมือเรามาเป็นอาวุธครับตอนนี้พรบควบคุมยางไม่ได้ออกมาใช้เลยไม่เคยประชุมเลย
อืม อืม
นะครับผมก็เตือนด้วยเลขาซึ่ง
ครับ
อธิบดีกรมวิชาการและรัฐมนตรีเกษตรนี่
ครับ
มาตรา 5นี่ดูแลพรบควบคุมยางอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็ทำหนังสือเตือนไปแล้ว เตือนไป
ก็ ครับ ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะถ้าดร.อุทัยไม่ระบุถึงหนังสือที่ท่านทำไปถึง3ฉบับไปถึงทั้งท่านตรีว่าการไปถึงทั้งผู้ว่ากยทเนี่ย แล้ววันนี้ท่านชวนออกมาสำทับอีกเนี่ยจนกระทั่งวันนี้ทางกยทต้องออกแถลงการมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมราคายางมันถึงตกต่ำอย่างนี้ ก็ตั้งคำถามดร.อุทัยต่อว่าไอ้เรื่องที่เรามีพรบควบคุมยางก็ดีพรบของกระทรวงพาณิชย์ก็ชัดเจนเรื่องให้ยางพาราเป็นสินค้าบริการที่ต้องมีการควบคุมตามกฎหมายปี 42 เนี่ย และไม่เคยประชุมเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการทำงานของหน่วยงานของทางรัฐกับเรื่องนี้ครับดร.อุทัยครับ
มันก็เกิดกับการไม่ทำงานปฏิบัติงานและไม่จริงใจต่อพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมพูดตรงๆเพราะผมประชุมทีไรผมโดนกรรมการด่าทุกทีแล้วผมจะไปทำไงอะครับผมก็ทำหนังสือไปให้เปิดผนึกก็เอานะเอาทุกอย่าง
อ่ะ โอ้ ครับ
แล้วก็เราก็บอกให้เร่งประชุมซะเพื่อให้รู้ว่า
อืม
พ่อค้าแต่ละคนเรารู้เลยส่งออกเท่าไหร่ขายราคาเท่าไหร่รู้หมด
อืม
อยู่ในพรบควบคุมยางมันต้องเสนอทุกเดือน
ครับ
นะครับทำไมไม่เอาอาวุธตัวนี้ออกมาใช้เป็นประโยชน์ผมว่ามันติดอยู่ตรงพรบควบคุมยางอย่างเดียวผมก็เรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรออกมาแสดงบทบาทตรงนี้หน่อยครับอย่าไปนิ่งนอนใจ
ครับ
นะครับ
ครับ
งั้นผมว่าตรงนี้นะครับสำคัญที่สุดท่านลองให้ คุณธรรมศักดิ์ลองบอก
อืม
ให้เขาเอาพรบควบคุมยางออกมาใช้แล้วก็เราวางกฎเกณฑ์ได้
ครับ
พ่อค้าคนไหนที่ประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้องเราก็อยู่ในนั้นมีโทษมีอะไรอยู่เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ทำไมไม่ออกมาใช้เป็นประโยชน์
ครับ
คนต้องออกมาเรียกร้องผมว่าท่านชวนท่านพูดถูกแล้วเพราะจะเปิดการศึกษานี่ก็แย่แล้วราคายางมันลดลงเยอะพอ
อืม
ขายต่ำกว่าทุนน่ะอย่างนั้นผมว่าการเดินแนวทางเนี่ยมันก็อยู่ที่รัฐบาลที่จะต้องออกมาดูแลโดยเฉพาะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรดูทั้งพรบควบคุมยาง
อืม
ดูทั้งพรบการยางแห่งประเทศไทยตามมาตรา 5แกรับผิดชอบโดยตรงเลยครับ
ครับ
ก็น่าจะออกมาใช้ประโยชน์และกระทรวงพาณิชย์ก็ช่วยได้อย่างที่คุณธรรมศักดิ์ว่าเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่เอากฎหมายต่างๆออกมาดูมาแผ่ดูแล้วก็
ครับ
มาทำตามดำเนินตามหลักกฎหมายเพราะเราสามารถรู้เขารู้เรา
ครับ อืม
ได้
ครับ
รู้ว่า เขาขายเท่าไหร่ส่งออกเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่รู้หมด
ครับ
ผมว่าไม่ทำกันจริงจังนะครับถ้าจริงจังนะผมว่ามันได้ครับ
จำเป็นต้องใช้ยาแรงไหมที่กยทอาจจะต้องงัดมาตรการตรวจสัญญาซื้อขายทั้งหมดเลยครับถ้าจำเป็นต้องทำครับดร.อุทัยครับ
ผมว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรต้องใช้ยาแรงในละพรบควบคุมยางครับ
อืม
แล้วก็เชิญรัฐมนตรีพาณิชย์ด้วยมานั่งตั้งคณะทำงานมานั่งคุยกัน เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติและกฎหมายที่ควบคุมอยู่และอะไรที่มันหย่อนยานอยู่อะไรมันตกหล่นอยู่อย่าง ผู้ว่าการยางเนี่ยไม่ได้มาเป็นกรรมการแล้วก็เอาหยิบยกเข้ามาใส่เข้าไปกนย.กรรมการนโยบายยางธรรมชาติก็ต้องประชุมเพื่อจะ
ครับ
หาข้อมูลแล้วก็ หาคนที่มีความรู้เพื่อให้เขาได้ ไปว่ามันเกิดเพราะอะไรเอ้าเรื่องน้ำ
อืม
ยางสังเคราะห์ถูกเอ้าเราก็แก้ยังไง
ครับ
นะฮะ แล้วก็ ภาษีเนี่ย มันตื่นตระหนกกันยังไงเราควรจะออกมาบอกว่าอย่าตระหนกแล้วเรามีพรบควบคุมยาง
อืม อืม
เราก็ต้องดูทั้งจีนทั้งอเมริกาด้วย
ครับ
เรื่องที่เขาทะเลาะกันอยู่เนี่ย
ครับ
ดังนั้นนักการเมืองจะต้องออกไป ประชาสัมพันธ์ ดูแลเหล่านี้นะครับใช้กฎหมายฮะมันอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยพรบควบคุมยางให้ออกมาใช้นะครับผมเรียกร้องอย่างเต็มที่แล้ว
อืม ครับ
ทางนั้นมันไม่สำเร็จแล้วครับเพราะว่า มันรู้เขารู้เราอ่ะ
ครับ
นะฮะรู้หมดเลยว่าพ่อค้าออกยางส่งออกยางไปกี่กิโลอยู่ในสต็อกกี่กิโล
ครับ
นะฮะ แล้วก็ขายได้ราคาเท่าไหร่รู้หมดอ่ะแล้วไม่ออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วมันจะไป
ครับ
แล้วไปมีไว้ทำไมครับพรบควบคุมยาง
อืม เรื่องภาษีสหรัฐที่เราได้รับการยืดเวลาไปอีก 90 วันเนี่ยดร.อุทัยมองไงครับกับผลกระทบต่อยางล้อที่เราส่งเข้าไปขายที่สหรัฐเห็นบอกว่าเป็นอันดับที่ 5 เลย แล้วคู่ค้าของเราคู่แข่งของเราอย่างมาเลเซียเนี่ยเขาเก็บภาษีต่ำกว่าเรามากแล้วก็เขามีต้นทุนต่ำกว่าเราด้วยเนี่ยเราต้องประเมินผลกระทบตรงนี้ยังไงบ้างครับดร.อุทัยครับ
คือผมว่าผมก็เคยเขียนลงในบทความว่า
อืม
ว่าอย่างน้อยๆเราต้อง ตอนนี้เราต้องทูตเราเนี่ยจะต้องคุยกับสหรัฐ
ครับ
ว่าเราก็นำเทคโนโลยีล้อยาง ที่เขา ทำอยู่นะเอามาใช้แล้วมาลงทุนแล้วมาให้เกิดประโยชน์เรื่องภาษีเพราะอย่างน้อยๆสหรัฐก็ รู้อยู่แล้วที่กดภาษีเราถึง 30% เนี่ย 37% เนี่ยเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเรา
ครับ
คนที่ทำล้อยางมาทำอยู่ในประเทศไทย
อืม
พม่า ลาวเขมรเนี่ยโดนหมดทุกคนนะเพราะสหรัฐเขารู้
ครับ ครับ
นะครับอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะต้อง คุยทั้งเราจะไปคุยเราต้องคุยทั้งจีนทั้งสหรัฐเนี่ยเราจะทำวิธีไหน
อืม
นะฮะ มันอยู่ที่บทบาทของ ทูตและบทบาทของรัฐบาลเพราะอำนาจเต็มที่เพราะสหรัฐเนี่ยถ้าเรา
ครับ
บอกว่าอ้าวเราจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำแล้วก็ผลิตยางส่งเขา
อืม
ยางมันธรรมชาติมันจำเป็นต้องใช้เนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นไปได้มาทำล้อยาง นะฮะเพราะมันล้อยางเนี่ย มันเอายางมาใช้ไม่น้อยกว่า 70% แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ครับ
สหรัฐเขาก็กดทั้งไทยทั้งเขมรทั้งพม่า
อืม
ทั้งลาว เพราะเขารู้ครับว่าจีนเนี่ยมาผลิตนี้แล้วส่งออกเพื่อจะหลบเลี่ยงภาษี
ครับ ครับสุดท้ายดร.อุทัยมีข้อแนะนำในเรื่องของสถานการณ์ราคายางที่ตกต่ำในขณะนี้เย็นเลยไหมครับช่วงท้ายครับเชิญครับดร.อุทัยครับ
ผมก็ขอให้ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอย่าตระหนกตกใจมากนะ
อืม
แล้วก็ข้าราชการ ที่เกี่ยวข้องอยู่โดยเฉพาะ การยางแห่งประเทศไทยหรือ กระทรวงเกษตรเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะไปประกาศราคายางกลางเนี่ยกระโดดตูมอย่างเงี้ยมันทำให้เสียหายหมดเลย แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมจะว่าจะวิงวอนก็คือ ให้รัฐมนตรีเกษตร นำพรบควบคุมยางออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ประชุมกันเลยคณะกรรมการไม่มีก็ประชุม เจ้าหน้าที่เฉพาะ ที่ประจำตำแหน่งเนี่ยเพื่อจะหาข้อมูล แล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะเราจะได้รู้ว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน นั่นนะฮะเราจึงจะใช้ระเบียบพรบของ กระทรวงพาณิชย์ออกมา ดำเนินการได้ผมว่าต้องใช้ควบคู่กันไป ผมยังว่าถ้าเอากฎหมายออกมาใช้อย่างแท้จริงแล้วก็
ครับ
จะ ราคายางจะไม่กระโดดอย่างนี้ มันจะเป็นไปตามธรรมชาติครับ
ครับครับ
อันนี้
ครับขอบคุณดร.อุทัยมากนะครับมาให้ข้อมูลเรื่องนี้กับท่านผู้ชมด้วยขอบคุณครับดร.ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดร.อุทัย สอนหลักทรัพย์ครับนายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย